หมดกฐินหมดผ้าป่า ไปไหนทีนี้ สึกเลย อ๋อ ยังสักบาทก็ลอยหมด ลอยจนอดข้าวสาร หรอยวะ เพราะสมัยนี้ขัดสน ไอ้แก้วนะ จนกันดาร มีแต่คนว่างงาน แล้วเต็มทั้งบ้านนะทั้งเมือง ถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า อะไรก็ว่า ว่าถ้าขืนอยู่พันนี้ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า ต้องทุ่มจอบแล้วทุ่มพร้า ไปไหนอะ หันไปพึ่งผ้าเหลือง เราหากินกันง่ายๆ ไอ้แก้วนะ ใช้ก็ไม่เปลือง กูหาเรื่องยิงแล้วสวด อ๋อ ถ้าพันนั้นกูบวชกัน ไปยืนบาตรบ้านใคร แล้วถ้าเขายังไม่หุงข้าว เราก็ต้องยืนคราว ไซ ถึงวันใช้กูก็ฉัน ถ้าไม่แกงไม่คั่วใช้ให้ต้มหัวมัน ต้มโพดกันกับน้ำเต้า ไอ้แก้วนะ ใช่อะ เราก็ต้องคราวกิน อันเงินทอดผ้าป่าแล้วก็เข้ามา อยู่ให้ได้ออกพรรษา แล้วหวังรับผ้ากฐิน อยู่พันพรือก็ได้ มึงกับกูพร่ำไม่พอได้กิน หมดกฐินหมดผ้าป่า ไปไหนทีนี้ สึกเลย อ๋อ สึก เออ เย็ดแม่ม กูเชื่อแล้ว จนมึงจนกูนี่มันผิดกับจนเพื่อนนะแก้ว พันพรือ จนเพื่อนเดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็รวย เห็นไหม จนมึงจนกู กูนึกออกแล้วว่าเขาเรียกจนไหร จนไรทอง จนดับอิฐมุงเบื้อง จนพรือดับอิฐมุงเบื้อง จนถาวรเพื่อน โอ้ <laughs> จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์ จนชนิดถาวร ชักชวนเพื่อนมาเล่นแชร์ เพื่อหวังจะแก้ความจนไปก่อน ลูกแชร์เย็ดแม่ทำดี เปียแล้วหนีหายหน้าจากจร เฒ่าแชร์แล้วก็เลยต้องวิ่ง เฒ่าแชร์แล้วก็เลยต้องวิ่ง ไม่ถูกเพื่อนยิงก็ถูกฟันแน่นอน จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวร ขายเบอร์หวังได้เปอร์เซ็นต์ แต่ขายไม่เป็นและจึงมาเดือดร้อน กูเขียนเบอร์ลืมลงหัวเผา เสาเรือนเราและเลยถูกเพื่อนถอน หมดนาแล้วมาหมดไร่ หมดนาแล้วมาหมดไร่ ยังไม่พอใจต้องลาก่อน ลาก่อน จน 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 ไอ้ความจนนั้นมีหลายชนิด ไอ้จนอย่างเรานะมุงกระเบื้องก่ออิฐ เรื่องรวยหมดสิทธิ์จนชนิดถาวร เที่ยวหารูบึ้งทำห้วย เที่ยวหารูบึ้งทำห้วย พบรูสวยๆ ก็เขียนส่งลงไป แต่บึ้งมันไม่คาบขึ้นมา เมียกูบ้าๆ แล้วมันก็เลยเยี่ยวใส่ บึ้งไม่อยู่ไปธุระระนอง ออกปากแมงป่องให้มาอยู่รูไว้ อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออกแก้ว อาจารย์รวยจริงๆ ไม่ออก มันใจเมียกูกก เท้าถ้วยตราเคยนั่น โอ้ โห เดี๋ยวมันยังเป็น จะได้ร้อยเข็มขัดนี่กว่าป้า จนบอกไม่ถูกว่าจนพรือ อย่างนั้นจนแจ๊กๆ ความจนสำคัญแก้ว ปันเปลือ กูไม่อยากอีบอกเลยความจนกูว่าจนระดับไหน จนระดับไหน มึงคิดพันนี้ แต่ว่ากูอยากไก่ทอด 4 ปีแล้วไม่ได้กิน อะไรก็อยากไก่ทอดนี่ 4 ปีไม่ได้กิน ว้า เดี๋ยวเช้าๆ กูก็กูจองให้สัก 20 ไอ้มึงไปซื้อไก่มาทอด ไอ้ทางซื้อไก่นี่มันไม่จำเป็นต้องเอาของเพื่อนเลย แต่มึงต้องนึกกันว่าเมื่อได้ไก่มาแล้วไหนล่ะแก้ว ไหนน้ำมัน <laughs> เมื่อได้น้ำมันมาแล้วไหนทะล่ะแก้ว ได้ทะมาแล้วไหนเตาแก๊ส แล้วที่สำคัญไหนบ้านที่จะทอดไก่ล่ะแก้ว แก้ว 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 ยังสักล้านก็ไม่ได้กิน จัดไม่โดยทำไรพอแกงได้ ไปขอทานไปอยู่ ทำไรก็ไปขอทาน อันแล้วเว้นขอทานวันนี้มึงว่าไปนั่งกินไก่ที่อยู่กับโลตัส <laughs> โอ้ย ไก่ที่อยู่ อันโลตัสเคยไปไหมแก้ว โลตัส ไม่เคยไปเตีย อ๋อ มึงไป มึงอย่าลืมมัน ถ้าไปโลตัส มึงอย่าลืมแวะไหว้อนุสาวรีย์พ่อเฒ่ากู อยู่ตรงไหนอนุสาวรีย์พ่อเฒ่ามึง <laughs> แกว่าหมองวดขาวๆ ใส่สูทนั่น อันแหละ ใส่สูทใส่แว่นถือไม้เท้าอัน ที่เขียนข้างบนว่า ICU อัน อย่าไม่ KFC ไม่ใช่ ICU เราอันเสียใจกว่าป้า นี่มึงแลครั้งนั้นนี่เราต้องพาน้องนิสามาอยู่ในป่านี้ อันแหละเมื่อก่อนเราอยู่กับท่านเศรษฐีมานิตบายไทย อันแหละพอดีเขาก็มีการเข่นฆ่ากันเกิดขึ้น ฆ่าล้างโคตร วันนั้นมึงจำได้ใช่ เราพาทิปมาแต่น้องนิสาขนาดแต่ยังเล็กๆ อันแหละพาลี้ภัยมา จำได้ นายดูมันสวยมึงเลย อยู่เหมือนแม่มันเลย อยู่เหมือนคุณนายเลย ทนสักนิดหน่อยนะ จ้ะ ไม่เป็นไร เราทนได้อยู่แล้ว อันนั้นสักวันเดี๋ยวเราค่อยไปแล อันเลยเรากล่าวว่าพอโบแกฆ่าน้องตายแล้วเราค่อยหลบไป อันนั้นสมบัติท่านเศรษฐียังจะอีด นี่เรามาอยู่นี่ลำบากจัง ลำบากจังหู เย็ดแม่วันๆ ต้องปรำตัดหวาย อันเลยอ้าง กองอะไรพันนั้น อย่างหมาตวงก็เย็ดแม่เหมือนหมาถัง ใช่ ไม่มีเข้าไหนพุด ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวดำ เย็ดแม่ จะไม่มีเข้าไหนเลย อันเรียกว่ามึงว่าไปยิกรอกับกู มานะ ไปยิกรอกับกู มึงว่าพอดีรอมเล่นลงรู เล่นลงรูกูมา ปลาดำมาดุมเลยที่ มาดุมเลยที่ เห็นไหม มาถึงทำจี๊ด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  แกดูเนี่ย เห็นไหม กูขุดแล้วกูยัดว่ารอลงรูนี้ เห็นไหม พอกูขุดมึงว่าอย่างเดียวหัวขบตายกู ใช่ หัวอยู่ หัวอยู่ไหน เห็นไหม ตัวน้อยวะ เดี๋ยวกูเยียะมามึงแหละ จะตัวน้อย เย็ดแม่ มึงรู้หรือเปล่า มึงรู้หรือเปล่าว่าความบกพร่องในหน้าที่หมาของมึง เรียกว่างูเห่าเกือบจะขบกูตาย ไอ้หมาเย็ดแม่ เอ็ง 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 แม่หมากำจัดจะได้ตายนี่ แม่บ้านัก วันนี้พี่กับแก้วต้องเข้าป่าแล้วน้องก็ จ้ะ ขอให้พี่ทองกับพี่แก้วจงโชคดี ได้ของป่ามาเยอะๆ มันไม่มีปัญหา ไม่กลางว่ากุ้งแล้วเรียกว่า ไม่ได้ก็ขัง เนี่ยกูเอ๊ะไปกันแล้วนี่ ตำรวจพาไปทอดขัง <laughs> เอ้ย แม่มึงเลยทอดขัง <laughs> เห็นไหม เรียกว่าไปพบกั้งตัว สัตว์ก็อยู่กับรูมาก รูมาก เรียกว่าพบกั้งดำตัว อันเลย ถามกูว่ามียาเร็ดมั่ง ก็ไอ้กั้งดำ โอ้ รู้ถึงกันนั้นแล้วสัตว์ทุกวันก็ อัน ชาติมันน่ายากันทุกวันเลยแก ป่าไม้ก็ถูกทำลายไปสเม็ด อันเลยโบเรานี่ก็อยู่ลำบากก็เพอ ป่าไม้นี่สมควรที่รักษาไว้แก อย่างน้อยๆ สร้างไว้เป็นอุทยาน อันเลยพันธุ์ไม้มาก พันธุ์ไม้นี่ให้หลายสิ่งหลายอย่าง ป่าไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ ป่าไม้ให้อากาศบริสุทธิ์ ให้ยารักษาโรค ให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ป่าไม้อะนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลาน บางคนตัดไม้ทำลายป่า มึงว่าไม่ใช่นั่นนี่ เห็นไหม ไปจุดยิกเหม็นนี่ อัน ไปจุดยิกเหม็น มันไม่คุ้มกันเลยกับเราได้เหม็นมาตวงกับไฟไหม้ป่าหมดนั่น อัน มันก็ว่าไฟมาป่าหมดได้ปะนั้น อันแล้วพอป่าหมดน้ำหมดกัน อัน มันผิดกับสมัยก่อนเลยแหละแก สมัยก่อนมึงเห็นไหม เราอยากน้ำวันนี้ ถือจอบไปถึงขุดในป่า ปลุ้ง ปลุ้ง เหยียดผมสองทีน้ำขึ้นปุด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  กินไม่ถึก อันแล้วแต่มาในยุคนี้ เหยียดแม่แมคโครต่อสองทีสามทีน้ำไม่ออก อันแล้วเพราะว่ามีคนเห็นแก่ตัว โบนายทุนแต่ไม่เห็นแก่ตัว อัน ไม่ได้แล้วตอนนี้ เราอี ชะล่าใจไม่ได้ เราต้องช่วยกันรักษา เราต้องช่วยกันดูแลหลายๆ ฝ่าย มึงเชื่อกูตะแก้ว คนเราต้อง ลูกหลานนี่เป็นสิ่งสำคัญ อนาคตเด็กอยู่พรือ เด็กอยู่พรือ ลูกหลานอยู่พรือ เดี๋ยวใช้น้องอยู่บ้านน้องนะ แต่ใจให้มันอยู่บ้าน มึงกับกูไปกันแล้ว ไปป่าน้อยวันนี้ ไปป่านู้น ขึ้นไปเขาเขียวนู้น อย่าผมเล่มได้ด้วยลบมามั่ง กลางก็หายาก ไหว้ก็หายาก หายากเป็น จัด ไปน้องไป ไปขึ้นอยู่บนบ้านไป เดี๋ยวใจเคยผ่านมาเริ่มอันตราย จ้ะ